สัมภาษณ์เป็นปากเสียงให้น้องๆครับ
อ่าก็เจริญพร พี่ๆน้องๆทุกคนนะก็หลวงพี่ชื่อหลวงพี่มหาต้นนะ
เข้าประเด็นเลย จุดเริ่มต้นที่หลวงพี่มหาต้นเข้ามา เป็นพระด้วยเหตุปัจจัยอะไรที่กระแทกที่สุดที่เป็นแบบจุดจุดเปลี่ยน
อ่าจุดเปลี่ยนก็จริงๆวัยรุ่นนะนะ เราก็ความฝันทุกคนอะเรียนจบทำงานมีครอบครัว นะ ก็หลวงพี่ก็เหมือนกันนะเรียนจบทำงานมีครอบครัวก็ทำธุรกิจก็กำลังไปได้ดีแล้วก็วันหนึ่งก็ รู้สึกปวดท้องขึ้นมา ปวดท้องแล้วก็เลย ก็ทิ้งไว้อะไม่ก็คิดว่าปวดแบบปวดกระเพาะปวดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆวันนี้ไม่รู้ถ่ายทอดเปล่า <laughs> ยังไม่ได้บอกโยมแม่ให้รู้ นะ เหรอครับ หวังว่าท่านจะไม่ดู <laughs> อ่าก็ ไปตรวจเจอมะเร็ง ไปตรวจเจอมะเร็ง พอตรวจเจอปุ๊บก็หูดับเลย มันเหมือนความฝันทั้งหมดมัน มันดับวิ่งลงไปต่อหน้าต่อตาเลย เพราะว่าเรายังเด็ก เราไม่ได้เตรียมตัวมานะ เราคิดว่าเราเดี๋ยวเราก็เติบโตไปมีครอบครัว เราต้องแก่ก่อน แล้วเราก็ต้องค่อยป่วยแล้วเราต้องค่อยตายนะ แต่อันนี้มันข้ามสเต็ปอะ มันไม่รอเราแก่เลยนะ มันป่วยเลย พอ หมอบอกขอตรวจย้ำ ขอตรวจย้ำอีกทีนะ ไม่รอแล้วมันมันไม่อยากตรวจเข้าใจไหม หมอให้เอกสารส่งตรวจ เราไปถือเอกสารอยู่หน้าห้องตรวจแล้วเรารับไม่ได้ มันทุกข์จริงๆนะมือมันสั่น แล้วเราก็กลับเลย พอยอมรับตัวเองไม่ได้ขับรถกลับยังไม่ได้เลย จำความรู้สึกวันนั้นได้ดีเลยว่า มันทุกข์มาก คือไม่ ไม่ต้องการอะไรแล้วอ่ะเหมือนกับกลับบ้านบ้านที่เคยนอนมีความสุขก็ไม่สุขแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปทำงานก็ไม่อยากทำแล้วอ่ะ เจอหน้าแฟนก็ไม่อยากพูดด้วยไม่อยาก คือมันเป็นทุกข์ที่ไม่รู้จะบอกให้ใครคือต่อ ต่อให้เราพูดให้ใครฟังเขาก็ช่วยเราไม่ได้ คือเขาเขาจะช่วยอะไรเราได้วะอะไรเงี้ย ก็ทุกข์ทุกข์มาก กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ เปิดแอร์เย็นเฉียบเลยยังนอนเหงื่อแตกพักๆเลย มันทุกข์ ใครพาไปกินที่ไหนก็ไม่กินละไม่ไปละ ผอมลงมากตอนนี้ก็ผอมแต่ว่าของเดิมตอนที่เจอเนี่ยผอมกว่านี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับตรอมใจเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งคิดว่า พอดีก็เริ่มไม่ไปทำงานแล้วเริ่มไปบ้างไม่ไปบ้างแล้วเพราะว่าเราไม่มีแรงจูงใจในการทำแล้วเราจะทำวันพรุ่งนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ ในเมื่อทุกอย่างมัน มันวืบไปแล้วอ่ะ ก็เลยมีเพื่อนชวนบอกว่าเฮ้ยไปไปเดินธุดงค์กับพระอาจารย์ไหมไปดูแลพระอาจารย์หน่อยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็ขี้เกียจอยู่ เฉยๆแค่ขี้เกียจอยู่ ก็เลยเอาไปก็ไป ทีแรกก็บอกจะไม่ไปมันก็เตรียมเต็นท์ให้แล้วเตรียมนู่นอันนี้อันนี้กูก็ไม่มีนะเอาไม่เป็นไรกูเตรียมให้แล้ว อันนี้ก็ไม่มีไม่เป็นไรกูเตรียมให้แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรกูเตรียมให้หมดแล้วมึงมาเลย ก็เลยไป ตั้งแต่ที่รู้ว่าตัวเองเป็นเนี่ย ไม่มีวันไหนที่นอนหลับ และทุกครั้งที่หลับ ฝันก็จะอยากฝันว่าให้พวกนี้มันเป็นแค่ความฝัน ให้ไอ้สิ่งที่เราได้ยินมานะมันเป็นแค่ความฝัน แต่แม้แต่ในฝันนะ หมอก็ยังบอกกับเราว่าเราเป็นมะเร็ง แม้แต่ในฝันนะ หมอไม่ไม่ให้เราดีใจเลยอ่ะเออแม้แต่เราฝันเรายังทุกข์เลยอ่ะ พอไปธุดงค์เนี่ย กับพระอาจารย์เนี่ย มันกลายเป็น มันไม่มีเวลาคิด คือคือตอนที่เราอยู่กับบ้านอ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรเราก็เลยได้แต่คิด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 ว่า เดี๋ยวกูก็ตายแล้วเออเดี๋ยวกูก็ตายแล้วอะไรเงี้ย มันจะเข้ามา คิดตลอดแต่พอไปธุดงค์เนี่ยมันไม่มีเวลาจะคิด เพราะว่าอาจารย์เขาเดินดิวดิวดิวอย่างเดียวเลยเราจะมาแต่เดินคิดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยอ้าวแล้วเดินเข้าป่าไปมันมันมีงูมันมีอะไรต่างๆนานาเราก็ไม่มีเวลาจะคิดแล้วกลัวตายมากกว่าตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้กลัวจะตายเพราะมะเร็งแล้ว กลัวจะตายเพราะโดนงูฉกหรือกลัวจะตายเพราะโดน อะไรอย่างเงี้ยเจอชงเจอช้างมากกว่าก็เลยไม่มีเวลาคิด แล้วพอไปปุ๊บก็ไม่ได้คิด พอไม่ได้คิดปุ๊บมันก็เวลาจะคิดมันก็คิดเรื่องอย่างอื่นมากกว่าเรื่องกูจะนอนตรงไหนวะคืนนี้อาจารย์จะให้กูนอนตรงไหนวะ ผีจะหลอกไหม เสือจะมากินไหมอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เราอ่ะไม่ได้คิดว่าเรา เป็นอะไรอยู่ เรื่องที่เราทุกข์กับมันก็หายไป พอเข้าป่าจากเดิมไปวันแรกก่อนนอนก็มีคิดบ้าง วันที่สองก็มีคิดบ้าง ยังทุกข์อยู่แต่วันที่สามมันมันเดินก็เหนื่อยแล้วกินก็น้อย พอกางเต็นท์หัวตกหมอนก็หลับเลย ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่รู้ตัวว่าป่วย เป็นครั้งแรกที่หลับแล้วสนิท หลับแล้วไม่ทุกข์เป็นครั้งแรกที่หลับแล้ว หลับได้ลึกเลย รู้สึกต้องการอย่างเงี้ยมานานแล้ว พอเราอยู่ได้เจ็ดวันสักเข้าไปประมาณเจ็ดวันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตเราต้องการอะไร ตอนนี้กลับไปไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว ขอแค่นอนหลับ ขอแค่ไม่คิดอ่ะก็พอแล้ว ในป่าเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเทศมาครั้งหนึ่ง ท่านเทศมาแล้วก็จำแล้วก็พิจารณาท่านเทศบอกว่า เออต่อให้เรา กลับไปหาเงินนะนะ เรามีบ้านสักสิบหลัง เราก็นอนได้ครั้งละหลังเดียว ไม่มีใครนอนบ้านทีละสองหลังได้ ต่อให้เรามีรถสักสิบคันเราก็ขับได้ทีละคัน แล้วก็ต่อให้เรา จะมีเสื้อผ้าสักร้อยชุดเราก็ใส่ที่ทีละชุด ผลสุดท้ายเวลาถ้าเราทุกข์นะ บ้านใหญ่ขนาดไหนเราก็นอนไม่หลับ เตียงจะแพงขนาดไหนเราก็ดิ้นอยู่นั่นแหละ ไม่หลับ แต่เวลาเรามาอยู่กับกับธรรมะอยู่กับครูบาอาจารย์ เรานอนกับขี้ดินแท้ๆ ผ้าห่มก็ไม่มี หมอนก็ไม่มีเอาเสื้อหนุนเอาเอากระเป๋าเป้หนุนเอาแต่เรานอนหลับ แล้วเราก็ไม่ทุกข์ เนี่ยเหตุนี้เป็นจุดเปลี่ยนว่า ว่าสิ่งข้างนอกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้านก็ดี คำสอนพ่อแม่ก็ดีแฟนก็ดี เวลาเราเกิดทุกข์อ่ะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยทำให้เราแบบ ทุกข์มันหายไปเลย ไม่ได้ช่วยเลย แต่ สิ่งที่แบบเราไม่คิดกับมันอ่ะตอนนั้นมันไม่มีวิธีหรอกมันยังโง่อยู่แต่รู้ มันไม่มีเวลาไปคิด ก็เลยทำให้ตัวเอง ตัดสินใจ บวช เพราะว่ามันมีความสุขกับการอยู่คนเดียวในป่าและกับการไปกับครูบาอาจารย์แต่ตรงกันข้ามกลับมาบ้านเจอหน้าพ่อแม่ทุกข์เลย เพราะเรากลัวเราจะตายก่อนท่าน เรากลัวว่าแล้วใครจะดูแลท่านวะ เราเห็นหน้าแฟนเราเราทุกข์เลย แล้วผู้หญิงคนนี้จะทำยังไงวะ เขาจะเดินหน้าต่อยังไงวะ เราไปทำงานปุ๊บเราก็ทุกข์เลย แล้วลูกน้องเราเหรอวะอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่วัดปุ๊บไม่ทุกข์เลย ก็เลยเป็นเหตุให้ตัวเองมามาบวช
ขอบคุณมากครับท่าน ท่านต่อไปได้เลยครับ